สวัสดีครับ การขึ้นครองราชย์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเอกทัต ตอนที่สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรยังครองราชสมบัติอยู่ ตอนนั้นในแผ่นดินพุกามประเทศ พระเจ้าอลองพญากษัตริย์พม่าแห่งราชวงศ์อลองพญาหรือราชวงศ์คองบอง ได้กรีธาทัพบุกอยุธยาในปีพศ สองพันสามร้อยสอง ก่อนที่จะบุกตีอยุธยา ในสมัย ของสมเด็จพระเจ้าเอกทัต นั่นเองครับ คุณผู้ชมงงไหมว่าพระเจ้าเอกทัตพระองค์ขึ้นครองราชย์ได้อย่างไรไปดูกันครับ ย้อนเวลาก่อนที่จะเกิดศึกอลองพญานะครับ ตอนนั้นสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรเห็นว่าพระเจ้าเอกทัตพระองค์ทรงขึ้น ไปนั่งบนพระราชบัลลังก์อยุธยา พร้อมใส่เครื่องราชาภิเษกของ มหากษัตริย์อยุธยา เลยทำให้พระเจ้าอุทุมพรนั้น พระองค์ทรงเบื่อหน่ายกับกับทางโลก จึงไปบวชและยกราชสมบัติให้ ให้พระเจ้าเอกทัตเพราะไม่อยากมีปัญหากับพระเชษฐา เพราะถ้ามีปัญหากันจะเกิด ศึกสงครามแย่งชิงราชสมบัติ พระองค์ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไม่อยากให้ราษฎรวุ่นวายเพราะเรื่องแค่นี้ พระองค์จึงออกผนวดไปบวชนั่นเองสำหรับพระเจ้าอุทุมพร พระอนุชาของพระเจ้าเอกทัตพระเจ้าเอกทัตขึ้นปกครอง กรุงศรีอยุธยาเมื่อพศ สองพันสามร้อยหนึ่ง ถึง สองพันสามร้อยสิบ ต่อมาในศึกอลองพญา ตอนนั้นพระเจ้าเอกทัตได้ขอให้ พระเจ้าอุทุมพรศึกออกมาช่วยรบกับพม่าจนชนะ พระเจ้าอลองพญาเสด็จสวรรคตในระหว่างการรบเมื่อพศ สองพันสามร้อยสาม ทำให้ศึกอลองพญาจบลง ไทยรอดจากการเสียกรุงครั้งที่สองในครั้งนั้นมาได้ แต่เมื่อพศ สองพันสามร้อยแปด ถึง สองพันสามร้อยสิบ พระเจ้า มังละ ยกกองทัพพม่า เข้ามาตีอยุธยาอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าอยุธยา จะพยายามโต้ตอบยังไงก็ไม่สำเร็จ ในระหว่างนั้นก่อนที่มังมหานรธาจะได้เสียชีวิตลง ซึ่งเป็นแม่ทัพทางทางพม่าที่บุกตีอยุธยา ทางทางใต้ของอยุธยา โดยมังมหานรธานั้นได้บอกกับนีมิวเสหบดีแม่ทัพคนหนึ่งที่มาร่วมตีกรุงศรีอยุธยา กับเขาว่า ถ้าจะตีกรุงศรีอยุธยาแตก จะต้องทำการ ขุด ตรง ชิ้นส่วนของของกำแพงเมืองอยุธยาที่อยู่ใต้ดิน ขุดเข้าไปเรื่อยๆตรงตรงใต้กำแพงอยุธยา ตรงใต้กำแพงเมืองอยุธยา และทำลายชิ้นส่วนตรงใต้ดินที่ทำให้กำแพงอยุธยานั้นแข็งแกร่ง ป้องกันพระนครได้ ตอนนั้นเมื่อมังมหานรธาได้บอกกับนีมิวเสหบดีอย่างนั้นก็ได้ป่วยตายไป ตอนนั้นนีมิวเสหบดีได้บอกให้ทหารพม่าจากกรุงรัตนบุรีอังวะเมืองหลวงของผู้การประเทศหรือพม่าได้ขุด ลึกลงไปในใต้กำแพงเมืองอยุธยาทำลายชิ้นส่วนที่ทำให้กำแพงเมืองอยุธยา แข็งแกร่งมั่นคงทำให้ชิ้นส่วนเหล่านั้นพังลงและกำแพงเมืองอยุธยาก็ยุบตัวลงในวันที่ เจ็ด เมษายน พศสองพันสามร้อยสิบ หลังจากที่กำแพงเมืองอยุธยายุบลงพม่าก็สามารถทำลายกำแพงเมืองอยุธยาได้แล้วก็สามารถตีกรุงศรีอยุธยาแตกได้ในวันที่ เจ็ด เมษายน พศสองพันสามร้อยสิบ นั่นเองครับอันนี้มันเป็นหนังเกือบคนละม้วนเลยนะครับว่าประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยบอกว่าพระเจ้าเอกทัตเป็นกษัตริย์ที่อ่อนแอแต่ในทางประวัติศาสตร์พม่า นะครับผมบอกว่าพระเจ้าเอกทัตเป็นกษัตริย์ที่ เรียกว่าปกป้องบ้านเมืองได้เก่งมากๆปกป้องอยุธยาได้ถึงหนึ่งปีกับอีกสองเดือนทางพม่ายังกล่าวชม ชมพระเจ้าเอกทัตว่ายังปกป้องบ้านเมืองวางกลยุทธ์ปกป้องบ้านเมืองได้ดีอีกด้วยต่างกับฝ่ายไทยที่บอกว่าพระเจ้าเอกทัตนั้นเป็นกษัตริย์ที่ อ่อนแอ และไม่มีทักษะพอที่จะปกป้องบ้านเมืองมันเป็นหนังคนละม้วนนะครับโอเคถ้าเกิดว่าใครจะเชื่อว่า ประวัติศาสตร์ไทยบอกว่าพระเจ้าเอกทัตเป็นกษัตริย์ที่อ่อนแอหรือจะเชื่อประวัติศาสตร์พม่าว่าพระเจ้าเอกทัตไม่ได้อ่อนแอเป็นกษัตริย์ที่อยู่ในทศพิธราชธรรมปกป้องบ้านเมืองอย่างอยุธยาได้ถึงหนึ่งปีกับอีกสองเดือนแบบแบบเต็มความสามารถวางกลยุทธ์ป้องกันพม่า เออไม่ใช่ป้องกันอยุธยาเมืองหลวงของสยามประเทศจากผู้การประเทศหรือพม่าตอนนั้นที่มีกษัตริย์อย่างพระเจ้ามังละได้ นะครับผมถึงแม้จะแพ้ให้กับพม่าตลอด นะครับผม ทางพม่ายังกล่าวชื่นชมพระเจ้าเอกทัตว่าเป็นกษัตริย์ของของสยามประเทศในอยุธยาเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์บ้านภูหลวงว่า เป็นคนเป็นกษัตริย์ที่เป็นชมว่ากษัตริย์องค์นี้รบเก่งมากๆหรือจะเชื่อหลักฐานฝ่ายไทยที่บอกว่าพระเจ้าเอกทัตอ่อนแอ ไม่สนใจในบ้านเมือง หรือจะเชื่อของฝั่งพม่าว่าพระเจ้าเอกทัตเป็นฝ่าย เป็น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 อะไรนะเป็นกษัตริย์ที่รบเก่งก็แล้วแต่ทุกคนจะ จะจะคิดไตร่ตรองและเชื่อกันเองนะครับทีนี้ผมก็ไม่สามารถบอกให้ทุกคนเชื่อหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยที่บอกว่าพระเจ้าเอกทัต ไม่มีทักษะพอที่จะเป็นพระมหากษัตริย์แล้วก็เป็นกษัตริย์ที่อ่อนแอหรือจะเชื่อ ประวัติศาสตร์พม่าที่บอกว่าพระเจ้าเอกทัตรบได้เก่งปกป้องบ้านเมืองได้ดีมากปกป้องกรุงศรีอยุธยาได้ถึงหนึ่งปีกับอีกสองเดือนสามารถ วางกลยุทธ์ป้องกันอยุธยาได้ดีมากถึงแม้จะแพ้ถึงแม้จะแพ้ให้กับฝ่ายพม่า แล้วพม่ายังชมว่าพระเจ้าเอกทัตนั้นปกป้องบ้านเมืองได้เก่งและได้นานมาก นะครับผมใครจะเชื่อของประวัติศาสตร์ไทยหรือประวัติศาสตร์พม่าก็แล้วแต่วิจารณญาณของทุกคนนะครับสวัสดีครับ